ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เฮากันยังสิตามติดพ่อลูก คู่ฮอตนะคะน้องต้าวหยองกับพ่อเอะเนื่องจากการเดินทางจากร้อยเอ็ดไปสารคามเนี่ย มันมีเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือ สิไปพักโรงแรมบอสกรีนของ พี่บอย ศิริชัยนะคะ คนที่สิมารีวิวบ่แม่นไผค่ะ มารีวิวโรงแรมให้กับพี่ชายนั่นก็คือต้าวหยองของเฮาค่ะ มาเบิง ลีลาการรีวิวของน้องว่าสิเป็นจังใด เชิญชวนให้เฮาอยากเข้าไปพักมากหน่อยแค่ใดเชิญชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผม เมื่อนี้นะครับ ตอนแรกว่าสิกลับบ้านนะครับ แล้วพ่อก็ สงสัยโทรหาพี่บอยนะครับก็เลยว่าห้องว่างบ่แต่ ตอนแรกก็ว่าให้เบิ่งเบิ่งก่อนว่าสิกลับแล้ววันที่นี้ก็เลยว่างอยู่ห้องนึงนะครับก็สิไป นอนโรงแรมใหม่นะครับ
พอดีเช็คเบิ้งระยะทางแล้วระหว่างบ้านลูก ไปไปบ้านงาน บ่ไกล ก็จากบ้านงานไปขอนแก่นไปกลับ ไปกลับร้อยกิโล เลยว่าทางบ้านลูกเป็นทางผ่านพอดีก็เลยว่าสิแวะ พักโรงแรมลูก บอสกรีนนะครับบอสกรีนนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาสารคามหรือจะไปทางใกล้ทางไกลครับ อยากมีที่พัก ที่เป็นส่วนตัวที่ไม่วุ่นวายนะครับ เชิญที่บอสกรีนนะครับ ของบอสบอยนะครับ ของบอสบอยและซอแอนนะครับผม
ตอนแรกพ่อบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงสองแล้วก็มองหาอยู่ไม่เห็นแต่อยู่ห่างออกมาอีก
เป็นกิโลอยู่
ใกล้ๆอยู่บ้านกูที่
ผมไม่ได้ไปกินกาแฟบางคุที่กันอยู่
กินข้าว
เอาบอกต่อ
เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนี่เป็นว่าเป็นอย่างที่แบบว่า คือหายใจไม่อิ่มมาก
นั่นคือหายใจบ่อิ่ม
เอาก็เพราะว่า เพิ่งแต่งหน้าเองยังไม่ถึง หนึ่งถึงสองชั่วโมงเลยปกติหนูจะพักสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆแต่วันนี้ยังไม่ถึง
สิบยี่สิบสิบนาทีสิบนาที
เกือบชั่ว
สิบนาทีถึงหรือเปล่า
วันนี้วันนี้มีแต่เตยอย่างเดียวเลยครับล่ำกับบ่ได้ล่ำ
จะพาปันมาเตยเลย
เบิ้นเขามาหลังเวที สามรอบครับมาขึ้นรอบแรกก็มาหาพี่ต่อพี่ต่อก็ แจ้งในพี่แม็กแจ้งในกลุ่มแล้ววันนี้เขามารอบสามแล้วเพิ่นก็เลยว่า สิจ้างสิจ้างเซาล่ำพุ่นเด้ สิจ้างเซาล่ำอีกเอาเท่าไหร่พุ่นเด้
จ้างเตยอย่างเดียว
สิให้เตยอย่างเดียว ก็เลย ตกลงกันว่าเตยอย่างเดียวครับบ่มีล่ำ ก็เลยตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคืนนี้ หนาวแห้ง
หนาวแห้งเป็นไงหนาวแห้ง
ก็มันหนาวมากๆนะครับ
หนาวนึกว่าหนาวแล้วหงายหลัง
เดี๋ยวที่นี่ เมื่อวาน
อะไร
<laughs> ก็หนูตกเบาะไงครับ หนูหลับได้แป๊บเดียวเองหนูรู้สึกตัวหนูลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
พ่อกับข้าวธรรมดาเด้อ
มีหนูไม่ทับถุงแกงแตก
โชคดีไปได้เดี๋ยว
เดี๋ยวไปพอกันบอสกรีนนะครับผมครับผมมาถึงแล้วนะครับผม The Boys Green อ่านถึงบาบูครับ นี่ครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้าน คือแบบ การโรงแรมไอ้นะครับ รู้สึกว่า ตื่นเต้นนะอุ้ยขนขี้ผมลุกเลย ลมพัดผ่านมากมั้งคันนี่ครับ บรรยากาศคือดีมากนะครับผม ใครที่ผู้ใดมีงานแถวนี้นะครับสามารถโทรมาจองก่อนได้เพราะว่า เสาร์อาทิตย์ เต็มนะครับ เต็มเพราะว่าถามพอถามมัน พนักงานนะครับจะเต็มนะครับเราต้องโทรมาจองมาจองก่อนนะครับผมผู้ใดโทรได้ก่อนก็ได้ได้ก่อนผู้ใดโทรที่หลังก็ ทราบกับเบอร์ซิตนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนี่ มาแล้ว ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำข้างในนะครับ ดูสะอาดตามากคือเป็นใครไม่รู้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ กระเป๋าเสื้อผ้า เอาพ่อเข้ามาในห้องหนูทำไม
เอ้าห้องหนูแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมห้องหนูมันใหญ่จัง ห้องหนูมันต้องรกกว่านี้สิ ห้องหนูมันต้องรกเละ เล็กมันต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นห้องผู้ใหญ่ลูกนะ ห้องผู้ใหญ่ เพราะห้องหนูมันต้องเป็นห้องเหมือนหนูหนูมันแบบว่าเข้าไปแล้วต้อง ต้องแหวกเสื้อผ้าเข้าไปประมาณนั้นนะแล้วก็ต้องเอาหาแมสปิดจมูกเข้าไปด้วย
ไม่สกปรกขนาดนั้นครับ
ห้อง หนึ่งน้ำไม่อาบสองเสื้อผ้าไม่ซัก ก็คือ ถอดถอดก็คือ มุมเตียงมั่งมุมตู้มั่ง มุมโต๊ะคอมมั่งก็จะประมาณนั้น เข้าไปก็กลิ่นก็จะผสมผสานกันจาก อ่าส้มปลาน้อยก็จะเป็น ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยแล้วก็ส้มวัว เอาไปมาปลาร้า
พ่อแกงมาก
เอาไปมาก็จะเป็นซุปเปอร์ส้มไปเลย ครับนี่คืออ่าห้อง มันก็จะมีมีแบบ เตียงสามเออเตียงเตียงสองกับเตียงเดี่ยว ถ้าห้องเตียงเดี่ยวก็ก็ก็จะเป็นเตียงใหญ่เลย ถ้าห้องแบบว่ามีเด็กมาด้วยครอบครัวก็จะมีเตียงเล็กด้วยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอ่า บอสกรีนนะครับบอสกรีนโรงแรมของ ลูกบอย ศิริชัยนะครับผมถ้าใครมาแบบสามคนสี่คนก็คือแจ้งทางโรงแรมได้เพราะว่าทางโรงแรมเขาก็จะจัดเป็นห้องให้ให้ได้ว่าเออห้องนี้สามารถพักได้กี่คนกี่คนนะครับบรรยากาศรอบๆก็นี่ก็จะเป็นน่าจะรีสอร์ท ประจำ
รายเดือน
รายเดือน แต่ข้างหลังก็ที่เยอะอยู่แต่ก็คุยกับเมื่อคุยกับลูกเมื่อเช้าว่า อาจจะมีโปรเจกต์ ครั้งต่อไปที่ทำแบบว่าสามารถจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานสัมมนาได้ สำหรับด้านหลังนะครับผมก็ ฝากไว้ครับฝากไว้แต่คิดว่าพี่น้องคงรู้กันหมดแล้วแหละแต่ก็คืออยากให้ถ้ามาแบบอยากได้บรรยากาศบ้านๆแต่ การอยู่แบบ สุขสบายไม่วุ่นวายไม่หนวกหู ครับก็ไม่ไกลจากในเมืองนะครับสามารถไปได้มาได้แบบสะดวกสบายมากก็ห่างมอ ห่างมมสมาก็ประมาณสองกิโล ครับเข้าไปในเมืองไม่กี่กิโลนะครับผม ไม่วุ่นวายครับที่จอดรถไม่ต้องห่วงครับจอดได้เป็นร้อยๆคันเลยนะครับใครอยากมาพัก หรือมาเอาบุญเอาทานเอางาน ทำงานสัมมนาเชิญได้ครับ บอส แกน พอจะไปบอสแคร์อยู่เรื่อย
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้วันนี้ซ้ำนี่แหละครับว่ารีวิวห้องพัก เดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับ